สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับอยู่เป็นถือว่าเป็นวันที่ดีครึ่งหนึ่งไม่ดีครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่งก็คือเราจะมีช่องพวกลิงมา
คอนเล็บ
collab ด้วย ส่วนไม่ดีก็คือฝนตกครับนี่แหละคือปัญหาวันนี้เรามีเกมมาเล่นอ้าวป๊อปอธิบายให้พี่หน่อยว่ากติกามันคือยังไงครับ
ฮะ ดังๆเลยเหรอ
แทนเราได้
กติกามีอยู่ว่าเราจะสุ่มกำแบกันเพื่อสลับคู่ ยกตัวอย่างเช่นที่กาฟิลคู่กับปอเป็นต้น ไม่ได้คู่กับคนในกลุ่มของตัวเองเพื่อเป็นการเพิ่มเลเวลความยาก จะมีสิ่งสองสิ่งให้เลือกกรรมการก็จะสุ่มขึ้นมา
สนุกปากทั้งนั้น
เช่น ขาวดำถ้าตอบตรงกันก็ถูกไป แต่ถ้าตอบไม่ตรงกันก็ ผิดไม่ได้คะแนน แล้วใครที่ได้คู่ไหนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็จะได้กินโอริโอภายใน1 นาที และห้ามกินน้ำด้วย ใช่ ขอบคุณค่ะ
โอเคเราก็ต้องมากัมโบ
กำแบ
กำแม อ้าว
เฮีย
เฮียนะกูพูดไปดู
อย่า
กูพูดไปดูบอลอยู่คนเดียวไอ้
มากำแบกำแบ โอเคครับคำถามแรกรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์
เออ
รู้ใจน้องเขา
เดี๋ยวกูดูนะกูดู มีอะไรพูดนะมีพูดกองไหม
มอไซค์เขียนไงไว้
พูดกองไหม
มอไซค์เขียนไงไว้เฮ้ย
ไม่รู้จัง
เอาใหม่
เฮ้ยแอบรัดแอบรัด
ตัดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาไป
สุโขทัยกับสุรินทร์
นี่ได้อยู่ เฮ้ยข้อแรกมีลุ้นนะมีลุ้นนะ ไปยัง3ไปก่อนนะ3 2 1
เย็ดแค่
เฮ้ย เฮ้ยตัวการแดงไง ไปข้อต่อไปข้อต่อไป
แฮร์รี่พอตเตอร์กับ ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้ มันก็จะหลายเวทเปล่า มันชอบหุ่นยนต์ติ๊กตักติ๊กตัก ไม่คิดหรอกแม่ง
เฮ้ย ใครเขาจะดูมาสองคนวะ ตอนที่เสือก
เฮ้ย เอากูกับกูเป็นผู้
เอ
ชม
3 2 1
ปิง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรามันเกิดใจตรงกัน
ไปละ 2 คะแนน
โอเค
เรามันใจตรงกัน
ซีชอบกินอะไรซีชอบกินอะไรระหว่าง แกง แกงเขียวหวาน กับ พิซซ่า แกงอ่ะข้าวแกงกับพิซซ่า
แต่ไทยฝรั่งเศสนะครับอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้นี่
มา กูสุ่มๆไปเลยหนึ่งสอง เรียบร้อย
Yes
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
Yes
หนึ่งเหรอ
ใช่ป่ะกูต้องกินใช่ไหมเออก็ต้องกินไง
เฮ้ยที่อันนึงกินเลยเหรอ
คำถามที่สี่ พี่ก็ ใส่รองเท้าเบอร์อะไรระหว่าง47กับ46
เหี้ยตีนช้างหลัดพิการทางสมองแล้วเหี้ย
ลองดูลองดู
มึงคิดยังไงกูไม่รู้งานนี้
ไม่รู้มั่วแล้ว
อุ้ย
อ้าวหนึ่งสอง
เอาเลือดเอาใจไหม
หนึ่งสองสาม สามไอ้เหี้ย46ใช่ใช่ใช่
คำถามง่ายๆกูตอบได้
จอกไอ้เหี้ย
ได้โอเค
ตัดเอาไง
โอเคครูน้อยกับครูกบ ครูน้อยกับครูกบ
น้อยอุกบ บารมีของคนนี้ ก็ประกัน
หนึ่ง สอง yes ไอ้เหี้ยมาไอ้สัส
สองข้อเอง
น้อยกบ
เซ็นทรัลเวสเกต กับตลาดลูก
ห่างกับเดินนะครับ พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม yes
พี่เออ
ข้อได้กี่นะครับได้กี่นะครับ
ผิดไปกี่รอบสามไหมเนี่ย
สามก็ได้สี่
สามถูกสี่
เออได้สี่คะแนน
เออยังไม่แย่ยังไม่แย่
โอเคคนนี้ได้สี่คะแนนครับ
คู่ที่สอง คู่ที่สองนะฮะมาเริ่มเลยครับ
ข้อแรกรองเท้าแตะหรือผ้าใบ
อุ้ยมีคำถามดี
ใช่แม่นะแต่ว่าอย่างเงี้ย
นี่จะตอบส้นสูงนี่กูตบเลยเนี่ย โอเคเขียนยัง3
เอา
2 1เอ้า แต่ yes come on ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูน้องใส่รองเท้าแตะกูตอบ
มาดิวะ
ไม่ได้ไม่ได้
รองเท้าแตะ
ข้อต่อไป กล้วยหรือนม
หน้าตาดูคนกินผลไม้
เฮ้ยเนมอย่ามองดิอย่ามองว่าเขาเขียนอะไรดิเหี้ย
คน
โอ้โห โอ้ยดูเล็บมันดิเหี้ยยาวกว่ากระจูกาโต้อีกอะ
โอ้
โอเคมา3 2 1ว่าผิดแน่นอน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเราชอบนม เหมือนกันจิ้งเล็กเหมือนคนเนี้ย
รู้สึกไงรู้สึกไงครับ
สึกเดียว
ใครจะเป็นเหมือนมึงอะมาคำถามที่สาม
ปากกาหรือดินสอ 3 2 1เปิด เปิด
อ้าว
หมา
Yes ไอ้โง่
ผิดสองแล้วผิดสองแล้วถูกหนึ่ง เริ่มแล้ว
อมหรือดูด
เอ้ย
ไอเนมชอบโดนอม
เฮ้ย คิดไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ย
โอเคหนึ่งสองสาม
พัง
ดูด โอเค
โอ้ย
ว่าแหละ
สายดูด
ใครจะไปอม
ทำไมอ่ะ
สายดูดสายดูด
เอ้าอมแบบ
โอ้
ดูดอร่อยเดียวนมเปรี้ยว
โอเคครับ สลาตัน กับ
กระจอกเฮ้ย
ลูกากู
กูไม่เลือกแม่งหรอกไอ้เหี้ย
นี่เป็นนักบอลนะ
อันนี้เป็นนักบอลนะ มึงเขียนแค่ชื่อย่อมันก็พอได้นี่3 2 1
พังพัง
โอเค
มาลาตัน
โอ
สุดยอด
้
Little Band สร้างเพจเมื่อเดือนไหนระหว่างกุมภาพันธ์กับมกราคม
แหน
เดี๋ยวขอถามก่อนกู
โอเคเอาไม่ไกลเลย
ได้
เอาแล้วครับจังหวะนี้
3
ว่าเดือนมันดี
พร้อมยัง1 2 3
มกรา
yes
อ่ะ
เอ้ยกูเขียน
โอ้ยอ่ะ
กบมาลา
เอ้ยถ้าเกิดมึงถูกอีกข้อนี้เสมอกับกู
เอ้ยเอาเสมอก็ยังดีนะ
ออกัสหรือมิวสิก
อืม
เลยนะไอ้เนม
ออกัสกับมิวสิกนะ
ออกัสกับมิวสิก
ชื่ออะไรออกัสเนมชอบหรือเปล่าหรือมิวสิกบาท
ตอนผู้หญิงเขาผูกคอตายอ่ะ
มึงค่อยไปเล่นมันที่หลังไง
มีพี่แผน
ค่อยไปเล่นมันที่หลัง
เออว่ะไอ้เหี้ย
มันยังไม่ได้เล่น
กูดูโง่เฮงน้องแล้วเขาได้ตอบนี้
เห็นน้อง
มึงดูยังไงวะ
เออกูเก่งแล้วกันนะ
น้องมันมีติ่นซัมติดอยู่ตรงหูไงวะ
ตีซ้ำเหี้ย
มึงดูจากแนวโค้งของทรงผมเขา
โอเค 3 2 1
ปึ๊บ
มิวสิก
ออกัสเย้
เรียบร้อย
Come on come on come on baby
กูชนะแล้วกูไม่ได้แดกแล้วไอ้เหี้ย
คือ10 ข้อ คือ
ว้ายเหี้ยกูไม่
อันนี้ถูก3ผิด 4
เรียบร้อยกูไม่แดกแล้ว
เออพวกเรารอดแล้วพวกเรารอดแล้ว
ไอ้เร็วเร็ว
มันต้อง มีคนถูกน้อยกว่าเราเว้ย
อ่ะมาเริ่มกันเลยครับเขาคู่ที่สามเริ่มถามมา มึงถามสิ
มกรากับธันวา
มกราธันวาใครชอบต้นปีสิ้นปีชอบวันเด็กเปล่าเราอะฮะหรือปีใหม่ฮะเราอะจัดเลี้ยงลูลิล่า โอเคครับเสร็จแล้ว เปิดด้วยกัน3 2 1ไป ไป ไม่ตรงกัน ไงพี่เราชอบปีใหม่ชอบดุ่มรักสันนี่ชอบวันเด็กขอของขวัญนี่ ข้อที่สองข้อที่สองถามมา
ตัวเล็กตัวใหญ่
โอ้โห
ตัวเล็กกับตัวใหญ่เราชอบตัวเล็กตัวใหญ่นะตัวเล็กก็อุ้มไง เฮ้ยชอบตัวใหญ่แบดบอยเนี่ย
นิวโคตรน่าดูส้นตีนเลยมึง
แล้วสรุปเราชอบอะไรสรุปเราชอบอะไร
เออทำนี่ครับ
<laughs> อ่ะ เปิดพร้อมกัน3 2 1เปิดเลย ชอบผู้หญิงตัวเล็กเหมือนกันชอบตัวเล็กข้อที่สามนะครับถามมาน้องถามมา
4952
โอ้โห
เลข พวกมึงอะไรยัดตูดชอบอะไรอะตอนนี้ก็ไม่อยากถามมากหรอก
โปมึงทำให้กูคิดหนัก
คือมึงอะกูไม่ถามกูดูมาก
ผู้ชายไม่อะไรว่าผู้หญิง
กูขอดูนี่หน่อย อ่ะพร้อมกัน3 2 1ไป
เฮ้ย
เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย แปลว่าตูดบานๆ
ไม่ไอ้นี่มันไซส์ของ
โอ้
ไม่ลีโอเขียนคำที่อยู่ตรงข้าม
โอ้ย
ข้อที่สี่ข้อที่สี่
เอาดอหรืออินดอร์
โอ้โห
เอาเลยนะเอาเลย indoor outdoor คิดเองครับ
กูไม่เน้นถูกผิด
เขียนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยแต่ไปคู่กูไม่ใช่เหรอ
2 3
กูท้ายเลยเหรอ
อ้าว
เอาดอกอินดอก
แปลว่าอันนี้ชอบบรรยากาศนะ ชอบทำดูวิวสัตว์อันนี้น้องชอบมินิมอลไงปกติชาวบ้าน
สุ
ข้อที่อะไร5หรือ6นะ
เมื่อกี้
5ข้อที่5ถามมา
เวลาซื้อของถือเองหรือใส่ถุง
ซื้อ
ซื้อของใช่ไหม
เออซื้อของก็ถามพูดอยู่
อ๋อ
ลีโอตอบว่าจะบอกถือใช่ไหม
ถ้าก็ถือเป็นชิ้นนี่ต้องอดรวยนะมึงอ่ะแต่ถุงก็ปกติชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย เอายัง
อ่าฮะ
3 2 1
3 โอ้ใส่ถุงไอ้สัตว์
ใส่ถุง
เขาเรียกว่า
ไป
ป้องกันไอ้เหี้ย
save save save
เก็บถุง
เดี๋ยวหล่น
ข้อท้ายไว้ในข้อท้ายปะ
ออกข้อท้ายแต่นี่ข้อเท้า
เฮ้ยข้อสุดท้ายชอบ
อะไรมึงอ่ะถามไปนะที่ถามไปนะ อาชิหรือเอโก้
กูได้เก็บทั้งหมดด้วยไอ้เหี้ย
เอาดีๆอะไรเขียนนะ
เออเกเลยเกเลย
เขียนนะ
อ เอายัง
ให้เมียมาได้ไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้มึงจะเรียกทำไม
พร้อมยัง
ประเทศ3 2 1
รู้นะคนนะ
พอเลยเปิดเลย
yes
อาชีเอโกอ้าวอันนี้สำหรับผู้หญิงตรงๆไงตรงๆ
สอง
คู่นี้ผิด
สองสองสอง
สอง
ไอ้นี่หรอก
โอ้โห ผิด5เลยเหรอ
โอ้ คู่ต่อไปเอโก้น้องเลยนะ
นี่น่ะ
นี่น่ะเพื่อนแฟนเก่าใครเพื่อนแฟนเก่าใคร
นี่นา นี่นา
อะไร
อ่ะถามไปเลยข้อแรก
โฮเด้งหรือซีพี
โอ้ยน้องชอบกินลูกชิ้นโฮเด้งหรือน้องชอบกินของซีพีอะไรเงี้ย
น้องดูพุงพี่ไว้แล้วน้องจะตอบถูก
เจริญจรัสพัดพรเฮ้ยไม่เขียน เอายังเอายัง
เฮ้หนึ่ง
สองสาม
สาม
โฮเด้งกับซีพีอาร์อันนี้
โอ้ยมึงดูพุงกูดิ
เอ้าใครจะ
ไอ้เหี้ย
พุงซีพีไงพุงลูกซีพีสัตว์ ข้อต่อไปข้อสองถามมาถามมากูถามเหรอนักเรียนหรือพัดถุง
ภาพ
ชุดนักเรียนหรือพัดถุง อันนี้ไง
กูจะไม่ตอบความจริงของกูนะกูจะตอบให้ตรงน้องเขานะ
แบบอะไรผู้หญิงชอบใส่อะไรอยู่บ้านใส่ผ้าถุงเปล่า
ไม่
โกงแล้วหนึ่ง
พร้อมยัง
อะอย่าง3 2 1ไป นักเรียน
นักเรียน
ถ้าเมื่อกี้ผิดกูจะค้านเพราะว่านี่แม่งใบ้
ใครใส่ชุดผ้าถุงน้องอะไรนอน อ่ะข้อที่3มัดจุกหรือปล่อยผม
ง่ายง่ายง่าย
ไอ้เหี้ยใบกัน
3 2 1 2 1
นี่
มัดจุก
เอ๊ะนั่นเป็นไร
มึงไม่น่าถามแบบโง่อะ
กูคิดไม่ทันเนี่ย ข้อไหนสี่แล้วนะ
ข้อที่4แล้ว
ถามมาได้กูคิดว่าถามเยี่ยมาก
อาสยามหรือแกมมี่
โอ้ฟังเพลงใช่อะไรอาสยามอาสยามว่าไม่สองตุ้มหัวแล้วไม่ตุ้มหัวเลยแกมีว่าฉันฟันเอาไว้สักวันอะไรน้องชอบอาสยามมาเต้นมีท้องตุ้มหัวแล้วไม่มีผัวอะยังเอายัง
โอ้ น้องคงไม่ชอบจ้าอาสยามหรอกมา
เขียนยังไงอ่ะ
หนึ่ง
เขียนยังไง
โอ้ไม่มีตัวนี้กูรู้แล้วตัวอะไรเอาเลยเลย
หนึ่งสอง
สองสามสามอ๋ออ่านนี่อาสยามนะอันนี้แกมมี่อ้าว อาถามมาข้อห้า
BTS หรือ EXO
โอ้ เฮ้ยไม่
ไอ้เฮียแล้วกูแบบคอนชิโร่
แน่มึงเต้นบีก็บิมบิมเบิมในน้องอาจจะชอบขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้นะเอ็กโซก็ เอ็กโซโปเตมัสอะ โลกขี้ชีหนูอะ
3 2 1
BTS BTS อ้าวไอ้ยี่ทุนได้ไงมา
สาม
พวกมึงที่ชอบขึ้นรถไฟกันมึงไม่เดินกันเย็ดแม่ ข้อสุดท้ายอะ
ขอหนักๆเอาแบบ
ข้อสุดท้ายเหรอ
damage แบบทุบหัวแบบนี้
น้องถามไงคำถามท้ายถามมาดิ
เออ
ถามท้ายถามมามึงคำถามดีอ่ะ
บนเตียงหรือระเบียง
โอ้โห เมื่อเราขี้เกียจเราก็นอนไง
หนูพี่เน้นวิวอะ
อุ้ยเยี่ยใบฝัด
สี่กัน
ถ้าเกิดบนเตียงคือคนขี้เกียจนะนอนนิ่งๆเลย
หนึ่ง สองสาม สาม
อะไรระเบียงระเบียงโอ้ เป็นไปได้ไงอ่ะขี้เกียจ
มาไอสัตว์เอาฮิว
ให้เขาขี้เกียจ
มึงนั่งเลย
มาเรามาถาม
DC กับมาเวล
ว้าว
ว้าวดีนะเนี่ย
เฮ้ย
ลูกผู้ชายพันดี
โอ้มาสายฟ้า3 2 1 1
เฮ้
โอ้ย
ย ยังไม่ผิดเลยปะเนี่ยผิดแล้ววะ
ไอ้ป๊อปมึงนี่สุดยอด
อีกข้อหนึ่ง
ข้อ3มาเลยเลย
ข้อสาม
เปลี่ยนถุงยางไปกี่ถุง
โอ
ระวัง้ระวัง
ย
ระหว่าง1ถุงกับ3ถุง
โอ้
โอ้ว้าวว้าว
ว้าว โว้3-1ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยกูตอบเป็นผู้ดูดี
หนึ่งสอง
2 1
ปึ๊บปึ๊บ
yes
เฮ้ยเฮีย สีแซงนี่สีแซง
บ้าก่อนน้องบ้าด้วย
อันนี้เขาเรียกสีแซง
เอยกับไอ
โอ้
นะ
เอยก็แบบเอิงแบบชอบคน
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่
มึงปาได้ชัดนาย
เอิงเอิงจะเอิงเอ้ย อยาก
มาเร็ว เขียนให้ตรงน้องมึงไม่ต้องคิดมากกับวิว
วัน
3 2 1 1น้องเอ๋ย
เออ
เอ้ย พี่ชอบเอื้อน
อ่ะต่อไปอะไร
ตัง เอ้ย
เจอกับอาชิที่ไหนระหว่างเซ็นทรัล
มึงวนมากูได้ไง
อี สนามเดลเล่ซอสนามสอโซ่ก็ได้นะสนาม
สนามพองเนี่ย
เอายัง
ผิด3 2 1 1เอาก็แปลว่าน้องก็แปลว่าคือเรื่องจริงใช่ไหม
มั้ง
แหมอยู่คนเหี้ยนัดเจอแฟนครั้งแรกไปเจอร้านข้าว
เอ้ยควาย
เด็กเล่น
เออทำได้เล่นทำได้เล่น
เอาระหว่างทำเองหรือให้เขาทำ
โอ้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรอาหารกับข้าวอย่างนี้
ทำอาหารกับข้าวโอ้โห
ทำอะไร
กับข้าว
ทำกับข้าวอย่างนี้
กับข้าว แค่กับข้าวนะ
กูอะ
แค่กับข้าวรู้เลย
มีความมั่นใจฝีมือตัวเองสูง
3
อย่าเพิ่งมีอย่าเพิ่ง
2 1เอาไป
เออ
อะไรอะ
เขาทำให้นี่คือ
ทำไม
ทำอย่างอื่นก็มี
ข้อท้ายข้อท้ายข้อท้าย
อ้อหรืออ้อม
โอ้
โอ้โห
ไอสัตว์เลย
ไอ้เย้ย
ไม่นายแม่งปิดเลยสัตว์
แม่ถามชื่อแม่พวกกู
คุณอ้อหรือคุณอ้อมพูดให้ดูดี
อ่า
คุณอ้อหรือคุณอ้อม
เอายัง
วัน
3 2
ทู
1 1
ภาพ
คุณอ้อ
ผิดแล้ว
บอกไปเรียกแม่มันทำไมแม่มันก็ยิ่งปวดโควิดอยู่
อ้อกันเปล่า
อันนี้เท่าไหร่
3 คะแนน
ไม่รู้แต่ที่โหล
3 2 อ่ะใครสองอ่ะ
เอาแล้ว
คู่หนูอย่างน้อยเราก็รอดแล้ว
เรียบร้อยกินเลยข้อ
คนละ 5โอเคแล้วผมก็ได้ผู้ชนะกับผู้แพ้ผู้ชนะ2คนจะมีผมกับอาชิแล้วก็น้อง
สอง
ปอกับน้องนินาเพื่อนแฟนเก่าชิโอเคแล้วก็
ไปเลยไปไปตะดาน
จะมีผู้แพ้คือน้องซีกับ ไอชิริโอ
โอ้โห นี่
โอเค
เอาไอ้เหี้ยกูคิดกูโดนนะเนี่ย
ป้อนลีโอเลยไหม ป้อนทำไม
กูรอด
เรียกตังเอ๋ยครับ
คำแรกครับ
1 นาที1 นาทีนะ5 7อ้าว 6 55 54
ไอ้เคี้ยวงับงับ
52
ชิ้นแรก20 วิไปหมดเลย นี่5 ชิ้นหวยเอ้ย
5เอ้ย 49
ถ้ามีน้ำมันเนี่ย
48 47 9
อ่ะ8แล้ว
8
7หรือเปล่า
7
6หรือเปล่า
6
5เลยไหม
5 4 3
3 2 1
1
หมดแล้ว
โอเคหมดไม่หมดไม่หมดไหลด้วยไอ้เหี้ย
ช่างแม่ง
อะไร
ครบหรือยัง
อับปากกว้าง
พบตรัส
เฮ้ยจับเวลาด้วยดิจับเวลาด้วย โอเคจับเวลายัง
กี่นาทีนะ
1ครับเฮ้ยพี่ลีโอต่อให้50 วิ
<laughs> นี่จะกินนี่เนี่ยดูดิ
มันกินไม่ได้
<laughs> มันกินไม่ได้ อะไรไม่สมโทษ
ๆเร็วเอาว่าเอาว่า
เอะไร อาปากอาปาก
ก็บทลงโทษไง
หนึ่งสองสาม
1 2 3
เอาไว้เข้าไป
กินอย่า
เข้าไป
เข้าไป
ให้หล่น
ลีเข้าไปลีเออมึงดมเหี้ยอะไร
นี่
ลีโอถ้ามึงทำไม่ได้มึงจะโดนลงโทษนะ
เร็วๆลี
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันรู้
มันเหมือนอาหารปลา
มึงกั้นหายใจเว้ยกั้นหายใจแล้วเข้าไปเลย
กะปิปะวะ
อ๋อคือมึงทำหรอกโอ้
กั้นหายใจ
ไม่รู้มัน
หนูไม่รู้มันคิดกันเองพี่ คุณอย่ามา
แล้วไอ้ซีกินไปได้ยังไงวะ
มันมีแบบเป็นช็อกโกแลตกับไม่พี่ตอนแรกอะหนูแยกฝั่งนี้แล้วว่าพี่จะกินช็อกโกแลตใช่ปะแต่ทีเนี้ยไอซี
อามาเดี๋ยวมึงอ้วกตาแดงแล้ว
เอาไปเลยเหี้ย
มันผสมกัน
ทุกคนครับการเล่นโอเล่นไม่มีดีนะมาโชว์หน่อยเพื่อน ก็ไทยก็แฟน นิดนึงนิดนึง
อ้าวว่า
ไอ้
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวเองพี่ก็
ไปจตุรัสจตุรัส
อร่อยราชันตะวันแดงด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
หม่ำเขาให้
เกิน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  เกินเกิน
ก็นะคะอย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Little Band นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเพลงนะคะทุกคนแล้วก็ challenge ต่างๆที่เพื่อนๆอยากทำนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่อง TAWANDANG นะคะเป็นช่องที่มีมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเปิดเพิ่งสร้างเพจใหม่
โอ้เจ็บ
ไม่นานมานี้นะคะทุกคน ก็ติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มันไม่จบแค่นี้แน่ วันนี้เราอุตส่าห์ไม่เปิดศึกกับน้อง
ใช่
แต่น้องมาทำกับเรา เพราะฉะนั้นมันต้องมี EP 2อย่างแน่นอน
แน่นอน
มารอกันว่ามันคืออะไร